สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าเป็นเรื่องของสองพรานเพื่อนซี้ที่ออกไปนั่งห้างล่าสัตว์ แล้วไปเจอเสือสมิง ทั้งสองจะเอาชีวิตรอดกลับมาได้ไหม เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้เสนอเรื่อง พรานเดชพรานปั้น ภจญสมิงไพร
เสียงจักจั่นดังระงมทั่วทั้งผืนป่า กลิ่นดินชื้นหลังฝนพรำโชยอับอวนอยู่ในอากาศยามพลบค่ำ ลุงเดชพรานป่าผู้มีอายุราวห้าสิบกว่า สวมหมวกปีกกว้างเก่าๆ และถือปืนยาวคู่ใจที่ใช้มาครึ่งชีวิต ก้าวเท้าเข้าไปในป่าลึกทางทิศตะวันตกของบ้านหนองห้วย เส้นทางนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามานานหลายปี เพราะชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีเสือสมิงอาศัยอยู่ แต่ลุงเดชไม่เชื่อ เขาเป็นพรานเก่าที่ผ่านป่ามานับไม่ถ้วน ทั้งป่าดิบ ป่าดงดิบเขา เขาเชื่อว่าทุกสิ่งในป่ามีเหตุผล ถ้ามีเสียง มีกลิ่น หรือมีเงา มันก็มาจากสัตว์ธรรมดา ไม่ใช่สิ่งลี้ลับ คืนนั้นเขาเดินทางมากับลุงปั้น เพื่อนพรานรุ่นเดียวกัน ทั้งสองตั้งใจจะนั่งห้างสองเก้งที่บ่อน้ำกลางป่า คืนนี้เดือนสวยดีเด้อเดช แสงแบบนี้ส่องเห็นตาสัตว์ชัดแน่ เออ ปั้น ถ้ามันไม่ใช่สัตว์ที่ชาวบ้านกลัวกันไปเองนะ ลุงเดชหัวเราะเบาๆ พร้อมพาดปืนขึ้นบ่า พอถึงบ่อน้ำทั้งสองช่วยกันสร้างห้างไม้ขนาดเล็ก พอให้สองคนขึ้นไปนั่งได้ อยู่สูงราวสี่เมตรจากพื้น ข้างล่างคือบ่อที่มีรอยตีนสัตว์ประปราย ทั้งกวาง หมูป่า และเสือ เห็นไหมรอยเสือนี่ของจริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเสือสมิง ลุงเดชพูดพลาง จุดไฟตะเกียงเจ้าพายุไว้บนห้าง ลุงปั้นยิ้มแห้งๆ เอ็งพูดง่าย ข้าไม่ค่อยอยากจะลองดวงนัก ลมเริ่มเย็นจัด เสียงกลางป่ากลายเป็นเงียบจนผิดปกติ มีเพียงเสียงหายใจของทั้งคู่กับเสียงไม้ที่ลั่นเอียดอาจากห้างไม้
เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากพุ่มไม้ใต้ห้าง
ลุงเดชรีบหยิบไฟฉายขึ้นส่อง แสงพุ่งผ่านใบไม้ไปกระทบกับดวงตาคู่หนึ่ง ที่สะท้อนกลับมาเป็นสีแดงจัด เสือ ลุงปั้นพึมพำเสียงสั่น แต่ลุงเดชกลับนิ่ง อย่าขยับ อย่าเสียงดัง เสือร่างใหญ่โผล่ออกมาจากเงามืด มันมีขนสีส้นแซมดำ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงเดชขนลุกคือ แววตาของมันไม่เหมือนเสือธรรมดาเลย มันเหมือนตามนุษย์ มันจ้องขึ้นมาที่ห้างราวกับรู้ว่าทั้งสองอยู่ตรงนั้น จากนั้นเสือค่อยๆถอยห่างออกไป ก่อนจะหายเข้าไปในเงาไม้
เห็นไหม ข้าไม่ว่าอะไรนะ แต่มันไม่เหมือนเสือทั่วไปเลย ลุงปั้นพูดเสียงสั่น อาจเป็นแค่แสงสะท้อน ลุงเดชตอบ แม้ใจเขาเองจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น ราวตีสอง เสียงคำรามดังก้องไปทั่วทั้งป่า
เสียงนั้นใกล้เข้ามา ใกล้จนรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนของพื้น จากนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆ ก็เริ่มวนอยู่รอบห้าง เหมือนมันกำลังเดินวนอยู่ด้านล่าง เดช มันกลับมา ลุงปั้นกระซิบ มือสั่นจนจับปืนแทบไม่อยู่ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านล่าง แต่ไม่ใช่เสียงเสือ แต่เป็นเสียงของผู้หญิง พี่เดช พี่ลงมาหน่อยสิ เสียงนั้นเหมือนเสียงผู้หญิง แผ่วเบา แต่ชัดเจน และเรียกชื่อเขาได้ถูกต้อง ใครวะ ใครอยู่ข้างล่าง ลุงเดชตะโกนถาม แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ดังตอบกลับมา <laughs> เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นคำรามในวินาทีถัดมา เสียงเสือดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมแรงสั่นสะเทือนเหมือนมันกำลังปีนขึ้นมา ไม้ของห้างเริ่มสั่น ลุงเดชยกปืนขึ้น แล้วส่องลงไปใต้ห้าง แล้วลั่นไกทันที
เสียงปืนของลุงเดชดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา เงียบงันเข้ามาแทนที่ในทันที เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของทั้งสองพรานเต้นอยู่ในอก ควันปืนยังลอยจางๆอยู่ปลายกระบอก ลุงปั้นที่นั่งข้างๆหันมามองด้วยดวงตาเบิกกว้าง มึงยิงมันโดนไหมเดช ลุงเดชไม่ตอบ เขาจ้องไปยังพงไม้เบื้องหน้า ที่ตรงนั้นคือจุดที่ดวงตาสีเหลืองสว่างจ้าเมื่อครู่เคยมองกลับมาหาเขา แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีร่างเสือ ไม่มีแม้แต่รอยเลือด มีเพียงกลิ่นคาวจางๆลอยมากับลมเย็นของยามค่ำ มันไม่ใช่เสือธรรมดา ลุงเดชพูดเสียงแผ่ว ลุงปั้นได้แต่นั่งนิ่ง ไม่กล้าขยับตัว เสียงแมลงกลางคืนเงียบหายไปหมด เหมือนป่าทั้งผืนหยุดหายใจ เวลาผ่านไปจนฟ้าสีดำเริ่มกลายเป็นเทา หมอกหนาเริ่มคลี่คลุมยอดไม้ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นลำ สองพรานที่แทบไม่ได้นอนทั้งคืนมองหน้ากันอย่างหมดเรี่ยวแรง ปั้น ลงกันเถอะว่าเช้าแล้ว เออ กูก็ว่าอย่างนั้น เมื่อคืนมึงยิงจริงแต่ กูไม่เห็นมันล้มเลยนะ ทั้งสองค่อยๆ ปีนลงจากห้างอย่างระมัดระวัง เสียงไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าดังกรอบแกรบ บรรยากาศเงียบจนผิดปกติ ป่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงนก เสียงลิง ตอนนี้กลับนิ่งสนิทราวกับไร้ชีวิต เมื่อเท้าสองคู่แตะพื้น ลุงเดชส่องมองไปรอบๆด้วยสายตาระแวดระวัง ตรงพงหญ้าที่เขายิงไปเมื่อคืนมีรอยอะไรบางอย่าง คล้ายรอยเสือแต่ไม่เหมือนนัก มันใหญ่เกินไปและลึกกว่าที่เท้าเสือธรรมดาจะเหยียบได้ ดูนี่ปั้น ลุงปั้นเดินเข้ามาดู พอเห็นก็หน้าซีดตตีนเสือแน่ แต่ดูรอยเล็บนี่ดิ มันเหมือนมือคนเลยว่ะ ลมเช้าพัดวูบหนึ่งเสียงบางอย่างดังมาจากในพงไม้ ครืด คล้ายเสียงเล็บข่วนลำต้นไม้ ทั้งสองชะงัก หันควับไปมอง แต่ไม่มีอะไร มีเพียงลำแสงอาทิตย์สะท้อนกับหมอกที่ลอยอ้อยอิง รีบขับพเดช ป่ามันไม่ดีแล้ว ลุงเดชพยักหน้า ทั้งสองเดินลัดเลาะตามทางเก่า กลับไปยังทางออกจากป่า เมื่อถึงลำห้วย เสียงน้ำไหลเบาๆทำให้ใจเริ่มสงบลง ทั้งสองหยุดพัก ลุงปั้นตักน้ำล้างหน้า และพูดเบาๆว่า เมื่อคืนกูนึกว่ามึงยิงถูกแน่ๆ แต่พอมาดูดีๆ เหมือนมันหายไปกับอากาศ ลุงเดชมองไปทางแนวป่าไกลๆ กูว่ากูยิงโดน แต่ถ้ามันเป็นเสือสมิงจริงมันไม่ตายง่ายหรอก ก่อนจะก้าวต่อ ลุงปั้นก้มลงจะหยิบขวดน้ำ แต่พลันชะงัก มี ขนสีดำขลับติดอยู่บนก้อนหินริมลำห้วย มันหนา เหนียว และมีกลิ่นสาบแรงอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสองมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไร แล้วรีบเร่งฝีเท้ากลับหมู่บ้านทันที พอกลับมาถึงบ้าน ท้องฟ้าเริ่มสว่างสดใส แต่ในใจของทั้งสองกลับหนักอึ้ง ตอนกำลังจะเข้าเรือน ลุงปั้นเหลือไปเห็น รอยเล็บห้าข้างขูดอยู่ที่ข้างประตูไม้ รอยสดใหม่ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เขาหันมามองลุงเดช แต่ลุงเดชยืนนิ่ง หน้าซีดเผือด กูว่ามันออกมานอกป่าแล้วเดช ไม่มีคำตอบ มีเพียงสายลมยามเช้าที่พัดผ่าน เสียงหมาแหวหอนแว่วมาจากท้ายหมู่บ้าน และในเงามืดของป่าด้านหลังบ้าน มีเงาดำคล้ายร่างเสือ ยืนมองอยู่เงียบๆ
ซึ่งนี่แหละครับคือเรื่องราวของพรานเดชและพรานปั้นที่ไปเจอเสือสมิงในป่าดงลึก เมื่อเสือสมิงตามมาจนถึงหมู่บ้านสองพรานจะจัดการยังไง โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ